ต้องมีการทำสัญญามีอะไร ให้แน่น ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย คุณอาจจะถูกหลอกได้นะครับ เพื่อนก็คือเพื่อน แต่เราไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งเขาอาจมีความจำเป็นต้อง ใช้เงิน ใช่ไหมเขาอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้เงิน แล้วเขามองไม่เห็นใคร เขาอาจจะมองว่าคุณนี่แหละ คือคนที่ เขาหวัง เอาเงินจากคุณไปหมุนไปโปะหนี้ไปอะไรของเขาที่เขาใช้จ่ายเกินตัวหรือเขาเป็นหนี้อะไรของเขา สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพูดถึงเรื่องนี้หน่อยนะครับเพราะว่ากำลังเป็นข่าว ก็เรื่องของ ดารานะครับ นานาเนี่ยที่ถูกตำรวจจับ ก็เป็นคดีที่ เหมือนกับว่าไปหลอกเพื่อนๆดาราลงทุนด้วยกันนะครับ ก็มีทั้งลงทุนในหุ้น ซึ่งสรุปแล้วเนี่ยเป็นหุ้นทิพย์นะครับลงทุนร้านอาหารซึ่งก็ไม่ได้ลงทุนจริงนะครับ หลายๆอย่าง แล้วก็มีการปลอมแปลงเอกสารนะครับในการเทรดหุ้นในอะไรพวกนี้นะครับ คือผมจะพูดในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นนักข่าวด้วยนะครับ แล้วก็เป็นนักลงทุนด้วย และที่สำคัญเนี่ยที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือเรื่อง จะเน้น การลงทุนในหุ้น ซึ่งถูกหลอกเยอะมากนะครับ เราจะเห็นนะ ไม่ใช่ว่าเป็นเพื่อนของดาราคนนี้หรอก จะเห็นว่ามี บางคนเนี่ยนะครับบางคนถูกหลอกเทรดหุ้น นะแล้วหุ้นดังๆด้วยนะ เป็นหุ้นที่ พูดตรงๆนะผมเห็นในเพจเนี่ย ไอ้หุ้นพวกเนี้ยนะครับ ผมก็เคยลงทุนนะครับแต่ไม่มีหรอกครับที่ว่าจ่าย1,000ปันผลวันละ300 400หุ้นปันผลนะ มันไม่มีหรอกครับจ่ายทุกวัน ไม่มีเขาจ่ายรายปีปีหนึ่งจะ ปันสัก ครั้งหนึ่งนะครับหรือไม่บางหุ้นที่เขาไอ้นั่นหน่อยนะครับเขาก็จะ6 เดือนปันผลทีนึงแต่มันไม่ได้ผลตอบแทนขนาดนี้นะครับ ทีนี้ ประเด็นของคุณนานาเนี่ยก็คือไม่ได้มีการลงทุนจริงนะครับ ทีนี้ผมก็จะพูดถึงว่าไอ้การที่ ถ้าเราจะลงทุนในหุ้นเนี่ย บอกไว้ก่อนเลยนะการลงทุนในหุ้นเนี่ยที่ถูกต้องเนี่ย และที่จะไม่ถูกหลอกนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าไม่มีความเสี่ยงนะ แม้กระทั่งคุณลงทุนในหุ้นที่ไม่ถูกหลอกนะครับคุณก็ยังมีความเสี่ยงที่จะขาดทุนเพราะทุกการลงทุนมีความเสี่ยง การลงทุนในหุ้นเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับคุณต้องเปิดพอร์ต คุณต้องเปิดพอร์ตนะเปิดพอร์ตกับบริษัทหลักทรัพย์ซึ่งเราเรียกย่อๆว่าบล.นะครับ มันจะมีหลักทรัพย์อะไรฟินันเซียใช่ไหมหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์หลักทรัพย์บัวหลวงหลักทรัพย์ของกสิกรไทยนะครับมีหลายหลักทรัพย์ที่เขารับเทรดหุ้นนะครับ คือ ถ้าจะไม่ถูกหลอกนะ หนึ่งเลย อย่าซื้อหุ้น กับเพื่อนกับใครก็ได้ที่มาแนะนำมาบอกคุณว่าหุ้นตัวนี้ดีนะซื้อกับเขาสิใช่ไหมครับเขาไม่มีสิทธิ์ขาย นอกจากเขาจะเปิดพอร์ตแล้วเอาเงินคุณไปลงทุนเท่านั้นแหละซึ่ง มันก็ไม่ได้ปันผลทุกวันอยู่แล้ว และที่ สำคัญเนี่ยนะครับ การซื้อหุ้นเนี่ยคุณต้องซื้อกับบริษัทหลักทรัพย์นะครับ คุณจะอย่าไปซื้อกับเพื่อนอย่าไปซื้อตามเพจต่างๆนะ คือคุณต้องมีพอร์ตมีพอร์ตหุ้นเป็นของส่วนตัวถ้าคุณไม่ได้ลงถ้าคุณลงส่วนตัวนะคุณต้องมีพอร์ตส่วนตัว มีการสั่งซื้อสั่งขายผ่านบริษัทหลักทรัพย์ แล้วจะซื้อหุ้นผ่านบริษัทก็ไม่ได้สมมติเนี่ยผมอยากได้หุ้นปตท.นะครับผมจะซื้อกับบริษัทปตท.ผมก็ซื้อไม่ได้ ถ้าผมไม่ใช่ไอ ซื้อแบบเฉพาะเจาะจงนะเขาจะมีเรียกว่าหุ้น PP คือถ้าผมเป็นนักลงทุนรายใหญ่ๆเป็นสถาบันเนี่ย ผมก็ซื้อผ่านบริษัทเขาได้เขาเรียกหุ้นเฉพาะเจาะจงหุ้น PP นะครับแต่โดยหลักทั่วๆไปคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยนะครับจะซื้อหุ้นเนี่ย เราไม่สามารถซื้อกับบริษัทเขาได้นะครับเราต้องซื้อผ่านเขาเรียกบริษัทหลักทรัพย์หรือว่าโบรกเกอร์ เท่านั้นถึงจะถูกต้องนะครับ แล้วผลตอบแทนเนี่ยมันไม่ได้มาก คุณลงทุน1,000มันไม่มีวันเป็นไปได้ที่คุณจะได้วันละ300นะครับลงทุน1,000คุณอาจจะได้ถ้าได้กำไรนะ คุณอาจจะได้10 บาทก็ได้ นะครับ คุณอาจจะไม่ได้เลยก็ได้ คุณต้องลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสน แล้วคุณจะได้ผลตอบแทนจากการเก็งกำไรนะครับไม่ใช่ปันผลนะเขาเรียกเก็งกำไรนะครับ เรียกภาษาศัพท์เขาเรียก capital gain นะครับ ถ้าปันผลเขาเรียก dividend yield นะอันนี้เป็นศัพท์ทางเทคนิค ผมพูดในฐานะที่ นักลงทุนนะครับอันนี้ผมก็จะตัดความเป็นนักข่าวออกผมพูดในฐานะนักลงทุนนะครับ ที่สำคัญเนี่ยไอ้การลงทุนในหุ้นเนี่ยมันมีความเสี่ยง คุณอาจจะติดดอยก็ได้ติดดอยก็คือ คุณซื้อในราคาที่สูง แล้วหุ้นตัวนี้มันราคาต่ำ เพราะถ้าคุณขายตอนนั้นน่ะคุณก็จะขาดทุน ในเมื่อคุณจะรู้ว่าขาดทุนคุณก็ไม่กล้าขาย คุณก็มีหุ้นในราคาที่สูงนะครับในขณะที่เขาซื้อขายกันในราคาที่ต่ำ เขาเรียกว่าติดดอยนะครับอันนี้หุ้นติดดอยนะครับ ก็ บางครั้งตัดใจขายนะครับบางทีก็ไม่ตัดใจขายก็ค้างอยู่อย่างนั้นเนี่ยจนกระทั่งวันหนึ่งมันอาจจะ อัพราคามาในราคาที่คุณ คิดว่า คุณขายแล้วมีกำไรก็ได้หรืออาจจะไม่ได้มันมีความเสี่ยงนะครับการลงทุนทุกชนิดมีความเสี่ยงหมด ไม่มีการลงทุนที่ไม่มีความเสี่ยง ถ้าใครบอกว่าการลงทุนไม่มีความเสี่ยงเนี่ยเขาหลอกคุณ นะครับ อันนี้คือพูดถึงเรื่องการซื้อขายหุ้นนะซึ่งมีคนถูกหลอกกันเยอะนะครับ เห็นไหมบางทีข้าราชการเกษียณเนี่ยใช่ไหมหลอกเทรดหุ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณไม่ได้เทรดหุ้นจริง คุณไม่ได้เทรดกับบริษัทหลักทรัพย์ คุณไม่ได้เปิดพอร์ต คุณไปเชื่ออะไรครับ คนนู้นคนนี้ก็เหมือนที่ ดาราคนเนี้ยนะครับ ก็ไปหลอกเพื่อนก็ไม่ได้เทรดจริงไงทำใบหุ้นปลอมทำอะไรมานะ ที่อยากจะเตือนเนี่ยนะครับ ผมจะ เตือนเลย ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ถูกหลอกอ่ะจะถูกเพื่อนหลอก จะถูกคนสนิทหลอกใช่ไหม ถ้าไม่สนิทกันจะหลอกไม่ได้หรอกการที่คุณจะลงทุนกับใครสักคนคุณต้องสนิทกับเขาไว้ใจเขา ไอ้คนที่ไว้ใจนี่แหละหลอกง่ายที่สุด แล้วผมจะฝากไว้นะครับว่า เมื่อใดที่เพื่อนมาชวนคุณลงทุนนะครับเมื่อใดนะครับ ที่เพื่อนมาชวนคุณลงทุนเนี่ย คุณต้องคิดไว้ก่อนเลยว่า เขาไม่ใช่เพื่อนคุณนะครับ เขาเป็นหุ้นส่วน ซึ่งคุณต้องมีการตรวจสอบนะครับ ส่วนใหญ่จะ จบเพราะอะไรจบเพราะว่าไว้ใจเขาเป็นเพื่อนเฮ้ยไม่ตรวจสอบ เหมือนกรณีเนี้ยของ เจนนี่นะครับเจนนี่เขาบอกว่า นานาเนี่ยบอกว่าอยากจะซื้อหุ้นร้านอาหารไหมที่อเมริกานะครับ ก็ ทั้งหมด5 ล้านก็ให้โอนมาทีละ500,000จนครบ แล้วทีนี้เนี่ยโป๊ะมันแตกตรงที่เจนนี่เนี่ยเขาไปสอบถามเจ้าของร้านว่าได้เงินหรือยังเจ้าของร้านไม่รู้เรื่องนะครับว่าเงินอะไรสุดท้ายก็รู้ตัวว่าถูกหลอกใช่ไหม เพราะความไว้ใจไงดังนั้นตราบใดที่เพื่อนมาชวนลงทุนนะครับ คุณลืมความเป็นเพื่อนเขาไว้ก่อน นะครับ จริงๆคือไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนสนิทเนี่ย ถ้าชวนลงทุนชวนทำธุรกิจเนี่ย คุณลืมความเป็นเพื่อนไว้ก่อนลืมความคนสนิทไว้ก่อนคิดซะว่า เขากับเรา นะครับเป็นหุ้นส่วนที่ต้องมีการเช็คมีการตรวจสอบนะครับต้องมีการทำสัญญามีอะไร ให้แน่น ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย คุณอาจจะถูกหลอกได้นะครับ เพื่อนก็คือเพื่อนแต่เราไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งเขาอาจมีความจำเป็นต้อง ใช้เงิน ใช่ไหมเขาอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้เงินแล้วเขามองไม่เห็นใครเขาอาจจะมองว่าคุณนี่แหละ คือคนที่ เขาหวัง เอาเงินจากคุณไปหมุนไปโปะหนี้ไปอะไรของเขาที่เขาใช้จ่ายเกินตัวหรือเขาเป็นหนี้อะไรของเขานะครับ ดังนั้นตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะถูกหลอกนะครับก็ฝากไว้คิดนะครับสวัสดีครับ